สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณหน้า National Museum of Singapore นะครับ ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติของสิงคโปร์นะครับ บริเวณหน้าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ก็มีการจัดสวนโดเรมอนนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ บ่ายวันเสาร์เวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ ก็จะเห็นว่ามีผู้คนให้ความสนใจกันจำนวนมากเลยนะครับ มาเข้าคิวต่อแถวเพื่อเข้าไปเช็คอิน เข้าไปถ่ายรูปกันในสวนโดเรมอนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ค่อนข้างหนาตาเลยซึ่งก็เป็นจุดถ่ายรูปใหม่อีกแห่งหนึ่งของสิงคโปร์นะครับ ซึ่งดูเหมือนจะเพิ่งเปิดได้ไม่นาน เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ผมมาที่นี่นะครับ มาที่ National Museum ตรงนี้นะครับ ก็ บริเวณด้านหน้าตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ แต่วันนี้ก็มีสวนโดเรมอนนะครับ จัดแสดงก็แสดงว่าเป็นการจัดขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งเกิดขึ้นได้ไม่นานนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาเดินดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ว่าผู้คนหนาแน่นขนาดไหน แล้วก็เข้ามาทำอะไรบ้างนะครับ
Tas dari rotan segala macam yang Indonesia kan ke Bali Bali punya.